มากันแล้วครับระเบิดเถิดเทิงรุ่น3ครับนะครับแล้วขอต้อนรับคุณนุ้ยเชิญยิ้มด้วย
แปลกใจอ่ะ
ครับ
เขาเป็นพี่น้องกันทำไมนามสกุลไม่เหมือนกันอ่ะ
คุณโหน่งนำคุณเลยครับ
โหน่งเอี่ยมสุขของผมแย้มนามครับ
เดี๋ยว
โอ้ไอชาเขียว
เป็นอะไรกันชาคิดอ๋อเป็นชาเขียว
ทำไมนุ้ยปล่อยอ้วนไม่ดูแลตัวเองวะ
ก็ดูแลสุขภาพอยู่เหมือนกันช่วงนี้
เหรอ
ช่วงนี้ออกกำลังกายแต่ก่อนอ้วน120 โล
แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ออกกำลังกายไป3 เดือนนี่
ลดมาเยอะไหม
ลดไป3 ขีด นิ้วก้อยผอมไปเยอะ
แต่กำลังจะเป็นว่าที่ผู้กำกับทั้งสองท่านเลยนะระหว่าง
แล้วเร็วๆนี้คุณเท่งด้วย
พระเท่งนักเลงโหน่ง
แล้วก็
ตอนนี้ เป็นรองผู้กำกับนะ
คุณเป็นผู้กำกับเต็มตัวเลยเดี๋ยวมากำกับ
อยู่สอนอไหนวะเนี่ย
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ
ผู้กำกับภาพยนตร์เอา
อ่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
สำเร็จแต่วันนี้มา
ครับ
แต่ของผมก็กำลังจะกำกับเดียวเหมือนกัน
ร่วมสนุก เป็นภาพยนตร์หรือว่าหนังสั้นครับ
ผมเคยขอพี่ตาผมขอกำกับหนังได้ไหมพี่ตาบอก
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยพี่ผมขอกำกับหนังก็บอกว่าพี่ตาบอกว่าโหน่งต้องลองไปกำกับครอบครัวดูก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงแบ่งทีมระเบิดเดี๋ยวจะแบ่งทีมกันนะครับสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะมีหลัง8แผ่นป้ายอ้าว8แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับพร้อมกันนะครับทุกท่าน
สีน้ำเงิน ครับ
ครับ
อ้าวเริ่มที่คุณนุ้ยก่อนครับป้ายไหนดีครับ
ยาหม่องตราถ้วยทองครับ
เอ้าสีอะไรครับของคุณนุ้ย
อ้าวพร้อม1 2 3อ๋อ คุณนุ้ยเชิญยิ้มนะครับสีส้มครับ
ครับ
คุณเท่งเถิดเทิงครับ
เนียนสวยกระจ่างใส
ต้อง
พาไหมล่ะ
อ้าวละครับ
ของคุณเท่ง1 2 3ของคุณเท่งสีน้ำเงินนะครับ
เอาละคนละสีกันแล้ว
ต่อไปครับ
มาแล้ว
พาราแคป
สีอะไรครับ
1 2 3
สีส้ม
อ๋อสีเดียวกับนุ้ย
น้องสายป่านป้ายไหนดี
ไฮคูค่ะ
ของสายป่าน
สีอะไรครับ
1 2 3โอ้ น้องต้นอะไรดี
ออเดิร์ฟครับ
ออเดิร์ฟของน้องต้นนะครับ1 2 3
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านที่มีอยู่ก็จะต้องอยู่สีน้ำเงินนะครับ
ดีเลย
อเล็กนะครับ
ของอะไรครับทิวลิปครับก็ต้องเป็น
ชุดเครื่องนอนที่ลิปสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะครับนะฮะ
น้องมิวน้องมิว
ดีท็อกซิฟาย
น้องมิ้วก็ต้องเป็นเบอร์กามอสนะครับสีน้ำเงินส่วนคุณโหน่งโซดาสิงห์โซดาสิงห์คุณโหน่งครับ
สีน้ำเงิน โหน่งก็ต้องเป็น อ๋อสีเดียวกัน สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินอ้าวสีส้มก็มีน้องต้นนะครับน้องสายป่านคุณส้มแล้วก็คุณนุ้ยนะครับทางสีน้ำเงินก็จะมี
น้องมิว
น้องมิ้ว
น้องหมัด
น้องโหน่ง
น้องโหน่ง
น้องมิวน้องโมน้องโหน่ง
น้องมิ้ว น้องอเล็ก
น้องเล็ก น้องเท่ง
น้องเท่งด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเกมอะไรและสีไหนเป็นฝ่ายชนะครับสักครู่เดียวครับ อ้าวมากันแล้วช่วงนี้เป็นช่วงแข่งระเบิดนะครับสนับสนุนโดยมินิเมสสแปลช กติกาในรอบนี้แขกรับเชิญจะร่วมเล่นเกมกับเราหากอยู่ทีมที่ชนะจะได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากมินิเมสแปลแต่ถ้าอยู่ทีมที่แพ้ต้องไปเปิดแผ่นป้ายหากเปิดได้เลขน้อยที่สุดจะต้องเข้าไปในโดมระเบิดแต่ถ้าไม่โดนแป้งก็รับไปเลยทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากมินิเมสแปล และเกมในวันนี้ก็คือเกมกระโดดมาซีมาซีผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะต้องกระโดดตรงข้ามคำสั่งของกรรมการถ้าผู้แข่งขันคนใดกระโดดตามคำบอกของกรรมการถือว่าผิดทีมใดได้3คะแนนก่อนก็ชนะไปเลยส่วนทีมแพ้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าใครจะโดนระเบิดนะครับ พร้อมครับทั้งสองฝ่ายออกจากพื้นที่นะครับ
เราส่งน้องอเล็กไปก่อนเลย
อเล็กเป็นคู่แรกมา
อเล็กกับต้นเลย
พร้อม โดดหน้า โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โดดหลัง โดดหน้า โดดหน้า โดดหลัง โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โดดหน้า โดดหน้า
งงชนะเลย ใจมวยไปคิดเรื่องอะไรลูก ไม่รู้ให้เราคิดเรื่องอะไรเนี่ยกำลังวัยรุ่นอยู่ คิดนะ
สีส้มนำไป1คะแนนแล้วนะครับ สีน้ำเงินคู่ที่2เชิญครับ โอ้ส่งวัยรุ่นออกมาก่อนแล้วเนี่ย พร้อมนะครับ โอ้โห พร้อมนะครับเตรียมตัวโดดหน้า โดดหลัง โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โดดหลัง โดดหน้า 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 โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โดดหน้า โดดหลัง โอ้โห เสมอกันนะครับ สีส้มนำไปแล้วนะครับ2คะแนนนะครับผม
นุ้ยมาเลย
พร้อมนะครับ
ศึกสายเลือด
สายเลือดนะครับ
ไม่ว่าพี่นะเฮ้ย
ไม่เป็นไรสบายอยู่แล้ว
ซ้อมก่อน
ซ้อมทำไมเอาจริงเลย
เจอทีนึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าว่าพี่แล้วกัน
ทีเดียวนะ โดดหน้า
อ๋อจะเล่นก็ไม่บอก ไอ้นี่เนี่ยผมเมียมาดูทีไรขยันทุกที
จะได้ตังค์เพิ่มไอ้บ้า ลูกเมียต้องสบายก่อนเราลำบากช่างมัน
ลูกเมียมาก่อน
ลูกเมียต้องมาก่อน
ลูกเมียนอนไหนนะลูก
พี่เป็นคนอย่างนั้น
ลูกเมีย
ไอ้นุ้ยเนี่ย
เอ้ยนุ้ยไม่เอาดิ ไอ้นี่ก็บอกน้ำตาตื้นด้วย
สะกิด
หน่อยไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้นุ้ยอำ
นุ้ยอำพี่เขา
ลูกเมียนอนไหนลูกเมีย
ลูกเมียนอนสบาย
เราอะ
เรายังไงก็ได้
เรายังไงก็ได้ที่ไม่ใช่บ้าน
แหมมีสลับด้วย
เด็กๆเราไม่เคยเล่นกันอย่างนี้เลยนะ
ใช่เด็กๆนุ้ยอยู่กับพ่ออีกคนนี่อยู่กับพ่ออีกคน
คือเด็กๆนุ้ยเศรษฐีเก็บไปเลี้ยง
เอาเหรอ
ครับ
ผมแม่มี ผัวสองคนเหรอ โอ้แจ่มเว้ย พ่อบุญธรรม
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 จำไม่ดิหน่อยลูกเป็นสาวก็ให้ลูกทำแบบนั้น
พร้อม เตรียมตัวโดดหน้า โดดหลัง โดดหน้า
แกล้งให้หนกเนี่ยเอาจริงมั้ยเนี่ย
เอาจริงดิ
เหรอ
แกล้งทำไมอ่ะ
ไม่เขาโง่แบบนี้เอง เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ตลอด
สรุปแล้วนะครับสีส้มนะฮะวันนี้มีคุณนุ้ยอยู่ด้วยก็ชนะไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่สีน้ำเงินครับเดี๋ยวต้องไปเปิดป้ายแข่งกันว่าวันนี้ใครจะเข้าโดมระเบิดนะครับ
ครับ
18 แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ